มีคนแถวบ้านเอาธูปจี้ขี้แมลงวันออก มันหายได้จริงเหรอคะหายค่ะ แต่ที่หายคือเนื้อนะคะไม่หายไป เนื้อหายไหมเอาธูปจี้เนื้อแหว่งอะเธอ มีธูปจี้ขี้แมงวัน อันนี้เนื้อแหว่ง ถ้าเนื้อแหว่งแล้วมันติดตรงบริเวณที่เป็นเม็ดสีขี้แมงวันหลุดออกไปด้วยก็ก็โอเค แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังคือ ไม่ใช่ว่าเกิดเป็นแผลใหญ่ มากกว่าเดิม อักเสบติดเชื้อหนักกว่าเดิม แล้วลุกลามมากกว่าเดิม ขี้แมงวันหายแต่อาจจะได้หลุมแผลเป็นขึ้นมาแทน หรือเป็นคีลอยด์ขึ้นมาแทน ตอนเด็กๆหมอก็เคยโดน โดนปูนแดงก็บอกว่าเอาปูนแดงไปละลายกับมะนาวหรืออะไรสักอย่างอะแล้วมาแต้มมันจะหลุด อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ หลุด เนื้อหลุด เช่นเดียวกัน มันคือการหลุดโดยการใช้สารที่มีฤทธิ์เป็นกรดเป็นด่างมากเกินไป เอากรดจี้หน้าค่ะ มีคนบอกว่ามดแดง เอามดแดงมากัด เอามดแดงมากัดไฝกับขี้แมงวันค่ะทำให้หลุด ก็เหมือนกันหลักการคือเอากรด เหมือนเอากรดอะค่ะ จี้เนาะไปเกาจนขี้แมลงวันออก